สวัสดีครับ รหัสนักศึกษานะครับ 1165104002324 นะครับ นาย Charintorn นีรพัฒน์นะครับ วันนี้จะมานะครับสอบนะครับวิชา Object Oriented Software Engineering นะครับงานสอบนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่ดัดแปลงมาจากตัวระบบ ATM นะครับ ที่เคยทำไว้แล้วนะครับ โดยเพิ่มตัวอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ระหว่างสกุลเงินไทยบาทนะครับ กับตัว BTC นะครับ โดยเริ่มขั้นตอนแรกเนี่ยต้องกำหนดตัว BTC rate ก่อนนะครับ เป็นอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะอธิบายตัว Use case diagram นะครับ เป็นอย่างแรกนะครับโอเคครับ มันอยู่หน้า Use case diagram แล้วก็มีการเพิ่มตัว Use case นะครับไปจากเดิมนะครับ ก็มีตัว withdraw นะครับ ที่แยกระหว่างเป็นตัว BTC นะครับ กับไทยบาทนะครับ deposit แล้วก็ transfer นะครับ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ มีการ login นะครับ แล้วก็เช็ค balance นี่คือจะเช็คยอดเงินนะครับ ทั้งตัว TH บาท แล้วก็ BTC พร้อมกันเลยนะครับ ส่วนตัว withdraw deposit transfer นะครับ ถอนเงินฝากเงิน แล้วก็โอนเงินนะครับ จะมีแยกออกมานะครับ เป็นตัว extend นะครับ ของแต่ละสกุลเงินนะครับ แล้วก็จะมี use case ตัว set BTC exchange rate นะครับ เป็นตัวเพิ่มเข้ามานะครับ ก่อนการinitialize account นะครับ กับก่อนการ setup manager ด้วยนะครับ อันนี้ผมมี actor เพิ่มขึ้นมานะเป็น admin นะครับ ซึ่งความจริงไม่ต้องใส่มาก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากใส่เข้ามานะมันจะได้ดูเรียบร้อยนะครับโอเคครับ แล้วก็มาในส่วนของ class นะครับ class diagram นะครับ ก็ตัว class person manager นะครับ แล้วก็person manager เนี่ยจะเหมือนเดิมเลยนะครับ พวกattribute เหมือนเดิมนะครับ method เหมือนเดิมนะครับ ส่วนของตัวaccount เนี่ยนะครับ ก็คล้ายเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วที่มีเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีตัว ATM กับ ATM Action นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายตัว ATM Action ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีการเพิ่มตัว method ที่เป็นตัว check balance BTC นะครับ มาเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีตัว withdraw ที่เป็นของ BTC นะครับ ตัว deposit ของ BTC นะครับ แล้วก็ตัว transfer ของ BTC นะครับ มาเพิ่มนะครับ ส่วนในตัวของ class ATM นะครับ ก็จะมีการเพิ่มตัว BTC exchange rate มานะครับ อันนี้ผมกำหนดไว้เป็น double นะครับ แล้วก็ตัว setter นะครับ setter ของตัว BTC Exchange Rate นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมมีการปรับปรุงจากโค้ดเดิมนะครับ ผมเพิ่ม handling withdraw handling handle deposit นะครับ พวกนี้เอาไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ มาในส่วนของตัว Sequence Diagram นะของตัว BTC Exchange นะครับ การเซตตัวอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะมี actor นะครับ เป็น admin นะครับ แล้วก็มีตัวที่เกี่ยวข้องมี ATM Manager แล้วก็ System นะครับ แรกครับก็ ATM System นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็นะครับก็ Initialize System ปุ๊บก็ request นะครับ request การใส่ค่าตัว exchange rate นะครับ ก็เมื่อใส่ไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีแยกนะครับว่าทำสำเร็จกับทำไม่สำเร็จนะครับ ก็ถ้า invalid ก็จะโชว์ invalid นะครับ อันนี้คือพิมพ์แบบว่าค่าอื่นที่ไม่ใช่ตัวเลขนะครับ อันนี้ผมเซตไปเป็นต้องใส่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตามนี้ครับ ถ้าเซตแล้วปุ๊บก็จะเซต BTC exchange rate นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บนะครับ แล้วก็จะ display confirmation message นะครับ เมื่อทำการเซตเสร็จแล้วครับ ต่อมานะครับเป็นตัว check balance นะครับ ก็จะมี actor นะครับ เป็น user นะครับทำการเลือกตัวเมนู check balance นะครับ ก็จะมีการ display ATM เมนูนะขึ้นมาครับ แล้วก็ display balance นะครับ แล้วก็เรียกไปที่ check balance นะไปที่ account นะ account ก็เรียกไปที่ ATM action นะครับ แล้วก็ return ตัว balance กลับมานะครับ ครับแล้วหลังจากนั้นก็ return ที่ R ก่อนเนี่ยนะจะมีการ return ตัวแค่ตัว TH balance นะครับ แล้วก็เรียกตัว check balance ที่เป็น BTC exchange rate นะครับ เอามาเป็นตัวคูณนะครับ เพื่อแปลงมาเป็นตัว BTC ด้วยนะครับการ check balance ที่เป็น BTC exchange rate แล้วก็ return ตัว BTC balance มานะครับ แล้วก็ return กลับมานะครับ return มันจะมีการเรียกทั้งตัวที่เป็น balance ที่เป็นไทยบาทนะครับ กับตัวที่เป็น BTC balance นะครับ แต่ว่าจะตอนแสดงผลเนี่ยแสดงทั้งคู่นะครับพร้อมกันนะครับรอให้return ตัว BTC balance มาก่อนนะครับถึงจะแสดงนะครับโอเคครับต่อไปตัว withdraw ครับคือการถอนเงินนะครับ อันนี้ผมแบ่งไว้เป็นสอง สองกลุ่มนะครับ เป็น อันนี้ของเราฝั่งตัว TH บาทนะครับ ก็ select withdraw นะครับ แล้วก็จะแสดงผลหน้าให้เลือกนะครับ สกุลเงิน อันนี้ กรณีนี้นะครับ ก็เลือก option 1นะที่เป็นไทยบาทนะครับ ก็ request amount นะครับ ก็ใส่ amount ไปปุ๊บ ก็ withdraw มาจาก account นะครับ นี้ถ้าไม่ได้ก็ขึ้น valid invalid amount ครับ แล้วก็โชว์ error นะครับ ให้ user อันนี้อยู่ในกรณี invalid amount นะครับ ต่อไปครับ กรณี insufficient fund นะครับ ก็คือตังค์ไม่พอครับถอนไม่ได้ ก็จะ display เป็น sufficient fund ครับ อันนี้ในกรณีสำเร็จนะครับ ก็ ต้องไป หลังจากถอนแล้วนะก็ต้องอัปเดตตัว balance นะครับ แล้วก็จะโชว์ว่า balance เป็นเท่าไหร่นะครับ ขออภัยครับ โชว์ว่า ถอนไปเท่าไหร่ครับ อันนี้มาในกรณี ถอนแบบใช้ BTC นะครับ ก็คล้ายๆเดิมเลยครับ เลือก อันนี้เปลี่ยนเป็น option 2แทนนะครับ แล้วก็ ใส่ amount เข้าไปนะครับ ก็ อันนี้มีการคำนวณครับ ก็คือการเอา ตัว BTC คูณกับ exchange rate นะครับ เราจะได้ amount ออกมาครับ อันนี้คือใส่ค่าผิดนะครับ ก็จะขึ้น invalid BTC amount นะครับ อันนี้กรณีตังค์ไม่พอก็คล้ายกันครับ แล้วก็กรณีสำเร็จปุ๊บ ก็จะโชว์ balance อันนี้โชว์ทั้งคู่นะครับ โชว์ทั้ง ไทยบาทกับ BTC นะครับ โอเคครับ ต่อมาในส่วนของตัว Source Code นะครับ ก็จากที่ผมบอกไปนะตัว person นะครับ กับ manager นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนตัว account เนี่ยก็ ผมเพิ่ม นะครับตัว setter ตัวใหม่ นะครับ อันนี้ ดูนะครับ setter สักครู่นะครับ อ๋อ ขอไปครับ ผมจำสับสนกับตัว set BTC โอเคครับ ก็มีการเพิ่มตัว method นะครับ ตัว check balance ที่เป็น BTC ขึ้นมาครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ เอาตัว balance ที่เป็น TH บาทนะครับ หารด้วย exchange rate นะครับ ก็จะได้ตัว balance ที่เป็น BTC ออกมานะครับ ก็ตัว withdraw ก็อันนี้ผมสร้างแยกมาเป็น withdraw BTC นะครับ จะมีการเช็คว่าค่าที่ใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็พอหรือไม่นะครับ ก็คือ net amount ต้องมากกว่าตัว balance ที่มีอยู่นะครับ ก็จากนั้นก็จะแสดงผลตามนี้นะ deposit ก็เหมือนกันครับ มี ตัวที่เป็นไทยบาทนะครับ ปกติกับตัวที่เป็น BTC นะครับ transfer ก็เช่นกันครับ โอเค ส่วนตัวของ ATM Action นะครับ ATM Action ก็จะมีตัว check balance withdraw deposit transfer ที่เป็นของตัว BTC นะครับ เพิ่มเข้ามาเป็น 4 ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัว ATM อันนี้ผมเพิ่มตัว attribute นะครับ ตัวใหม่นะครับ เป็น BTC exchange rate นะครับ เป็น double นะครับ แล้วจะมีตัว method เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็น method สำหรับเซตตัว กำหนดค่าอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ ว่า 1 BTC เนี่ยจะเท่ากับกี่บาท นะครับ อันนี้ method สำหรับการ ทำงานนะครับ อันนี้ผมได้ใส่ตัว set BTC exchange rate นะครับ ไว้ที่ อันบนสุดนะครับ เนื่องจาก บอกว่า เมื่อเริ่มก่อนเปิดระบบ ATM นะครับ ต้องมีหัวข้อ อันนี้ขึ้นมาให้นะครับ ก็ผมก็เอาใส่ไว้อันแรกเลยนะครับ และที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ โอเคครับ มาลอง test เลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็เริ่มมาก็ให้กำหนดอัตราการแลกเปลี่ยนครับ ปุ๊บใส่ ตัวเลขนี้ไม่ได้นะครับ เป็น1,000ปุ๊บนะครับ ก็อันนี้ก็เซ็ตเรียบร้อยนะครับ 1 BTC เท่ากับ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ Setup Manager ครับ ปุ๊บนี่เป็น name Charintorn อันนี้ใส่จำนวนนะผมใส่สัก2บัญชีนะครับ เป็นชื่อ Mark Gender Male Account นะครับเป็น เชื่อม balance อันนี้ใส่ เกินล้านไม่ได้นะครับ ใส่เป็น ตัวสอนไม่ได้ โอเค ครับ 3,000 ครับ นี่ไว้ที่ Account 2นะครับ ชื่อเป็น Max Account ID อันนี้ซ้ำนะครับใส่ซ้ำกับตัว Account ID ของคนแรกนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ เป็นตัวอื่น ใส่ไป 2,000 อันนี้จะลองเข้าบัญชีแรกก่อนนะครับ โอเคนะครับขั้นแรกก็เช็ค balance ดูก่อน ผมใส่ไว้ 3,000 นะครับ โอเคครับ ก็จะขึ้นนะครับ มี 3,000 บาทนะครับ แล้วก็วงเล็บเป็นตัว BTC นะครับ มีอยู่ 3 BTC นะครับ โอเคครับ ลอง ถอนตังค์นะครับ โอเคครับ โอเค ตั้งดู withdraw นะครับ เลือก option 2กัน ก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะ เป็นไทยบาทหรือ BTC นะครับลองเป็นไทยบาทก่อน ขอสัก250นะครับ100 110โอเค ปุ๊บ จะขึ้นมานะครับว่ามี balance เหลือเท่าไหร่นะครับลองเช็ค balance ดูนะครับ นี่ก็ 2,850 นะครับเหลือแล้วก็ BTC ก็เหลือ 2.85 นะครับ BTC ครับลอง withdraw ออกมาเป็น BTC ดูนะครับ ชัก 0.69 นะครับ BTC โอเคนะครับ ก็ถอนมาเป็น600 บาทนะครับ690 บาทนะครับ โอเคลองเช็ค balance ดูเหลือ 2,160 ไหมโอเคครับ ลองโอนเงินครับ ก็ใส่ตัว Account ID ของตัวที่2นะครับ เป็นไทยบาทไปแล้วกันนะครับ ปั๊บ100 บาท ปุ๊บ อันนี้นะครับ ลองโอนเป็น BTC นะครับ BTC ครับ 0.069 ครับก็จะ ถอนไป69 บาทนะครับ ลองไปเช็คตัว บัญชีหนึ่งนะครับ ตารางมาก็จะมี 2,169 บาทนะครับ อันนี้ถอนไปโอนไป69นะครับ69โอนไป101ครับ ก็ตอนแรกเซตไว้ที่ 2,000 นะครับก็ตรงครับ ลอง withdraw ออกมาเป็น 0.169 ตัว withdraw เป็น BTC นะ 0.169 โอเคครับดอมา 0.169 BTC นะครับก็เท่ากับ109 บาทนะครับ ลอง transfer ใส่บัญชีนะครับ ลองใส่บัญชีที่ไม่มีอยู่จริงนะครับ ปุ๊บไม่ขึ้นครับเป็นเปอร์เซ็นต์ จะเป็น not found ครับ อีกรอบหนึ่ง To currency แบบนี้ โอนไป 1.9 ปุ๊บนะครับ ก็จะโอนไป1,900นะครับ เหรียญในบัญชีอยู่101นะครับ โอเคนะครับ ก็ จบการนำเสนอนะครับ การสอบกลางภาคก็จะเพียงเท่านี้ครับ มีอะไร ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ